กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อดีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง สุดแสนร้าย ตอนที่ 31 เอาให้หลาบจำ ไม่ถึง3 นาทีเท่านั้น สุดแสนเสยหมัดขึ้นยาวเข้าปลายคาง ในช่วงจังหวะที่บิ๊กบอยลดเกราะป้องกัน ล้มลงนอนหงาย 1 2 3 แย่แน่ๆ เทียนหอมหันไปมองนักมวยรุ่นน้องในค่าย กวาดตามองหาคนที่พอจะช่วยได้ แล้วสะกิดทันที กระซิบข้างหู ไปที่เรือน ไปบอกพ่อครูเดี๋ยวนี้ เธอผ่อนลมหายใจ เมื่อได้ยินเสียงระฆังหมดยกที่หนึ่ง จึงรีบวิ่งไปยังมุมเสาสีน้ำเงิน พี่แสน น้ำเสียงร้อนใจทำให้สุดแสนก้มศีรษะลงมองแล้วคลี่ยิ้ม พึ่งยกแรก แค่วอร์มเองหอม รอยก3ก่อน หนูให้เด็กไปตามพ่อครูมาแล้ว บิ๊กบอยต้องขึ้นชก ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา ค่ายเราจะไม่มีนักมวย สุดแสนขยับปากยิ้มกว้างให้ ไม่มีนักมวยก็ไม่ต้องชก พี่แสน เขาดีดตัวลุกขึ้นทันที เมื่อเห็นสัญญาณมือจากชานนท์พ่อครูกำลังมา ทางนั้นเขาต้องจัดการมันให้น่วม เสียแต่ยกนี้เลย จากที่ตั้งรับในช่วงยกหนึ่ง คราวนี้สุดแสนกลายเป็นฝ่ายรุก จากร่างที่สูงกว่า เหมือนเสียเปรียบ กลายเป็นได้เปรียบ เพราะช่วงลำแขนที่ยาวกว่า การออกหมัดแต่ละคราว เน้นไปที่ใบหน้า และโดนจังๆหลายหมัด จนบิ๊กบอยเริ่มมึนหัว ตั้งการรับยกสูง ด้วยความโปร่ง ไม่หนาเทอะทะเท่า ทำให้ว่องไวหลบหมัด และย่อตัว ยืดตัวพุ่งหมัด โค้งฟาดเข้ากกหูขวา ด้วยหมัดซ้าย อย่างที่บิ๊กบอยไม่คาดว่า คนอย่างสุดแสนจะออกหมัดซ้าย ร่างนักมวยล่ำเซถลาถอยหลังสามก้าวชานนท์ปรีไปขวางกลางทันทีก้มหน้าถามบิ๊กบอยแม้ว่ายังมึนอยู่แต่บิ๊กบอยพยักหน้ารับว่ายังไหวด้วยกลัวว่าตนเองจะเสียศักดิ์ศรี ชานนท์จึงถอยฉากออกส่งสัญญาณชกต่อสุดแสนปรีตรงไปอีกครั้งแล้วระดมหมัดซ้ายเข้ากกหูอีกรอบ บิ๊กบอยเซถลาอีกครั้ง ร่างสูงลูกเจ้าของค่ายมวยได้ทีตามติดแล้วออกลูกถีบ คนทั้งโรงยิมตกตะลึงตาค้างจากที่ร้องตะโกนเชียร์อยู่พลันเงียบเสียงตกใจหน้าเหวอจากนั้นสุดแสนพลันม้วนตัวฟาดท่อนขาด้วยขาจระเข้ฟาดหางไปที่ศีรษะตรงเข้ากกหูขวาของบิ๊กบอยเข้าเต็มเป่า นี่มันมวยสากลไม่ใช่มวยไทย เทียนหอมเบิกตากลมโต ยกผ้าปิดปากกลั้นเสียงร้องอุทานสีหน้าพี่ชายตอนนี้กระหยิ่มยิ้มชั่วร้ายเธอวิ่งตรงไปยังมุมน้ำเงินแล้วปีนขึ้นไปบนเวทีทันทีแต่ยังไม่ทัน ร่างบิ๊กบอยหมุนหนึ่งรอบก่อนจะล้มตึงลงนอนหงายสุดแสนตามติดด้วยการคร่อมตัวปล่อยหมัดอีก 3-4 หมัดกว่าที่ชานนท์จะตั้งสติได้รีบเข้าไปดึงตัวออกมาสุดแสนอย่างเหยียดท่อนขาเหยียบลำคอมันไว้ ข้าถุยกระจอกว่ะ ไอ้แสน คนในโรงยิมชะงักงานเป็นครั้งที่สองเหลียวมองไปทางประตูทางเข้าตรงที่ลำแสงยามสายสาดส่องแผ่นหลังของพ่อครูจนเกิดเงาทะมึนบนใบหน้ายิ่งกว่าน่ากลัวเรียกได้ว่าพ่อครูยามนี้กลายเป็นยักษ์ทศกัณฐ์นอกจากความโกรธจนทุกคนแทบเห็นควันพวยพุ่งจากหูแล้วหน้าที่คล้ำอย่างคนผิวสองสีกลับกลายเป็นเขียวโกรธจัด สุดแสนเอี้ยวหน้ากลับหลังไปมองแต่เท้ายังคาเหยียบบนคอหอยบิ๊กบอยพร้อมกระทืบลงอีกเมื่อพร้อม ลูกศิษย์พ่อครูกระจอกหาคนฉลาดหน่อยสิพ่อไม่ใช่เอาแต่ล่ำมีดีแค่หมัดหนักแต่สมองฝ่อ ชานนท์รีบลากเพื่อนออกมาทันทีก่อนที่พ่อครูจะทวีความโกรธกลายเป็นความกราดเกรี้ยวเขาล็อกตัวแล้วลากออกมาอย่างมุมสีน้ำเงินเหลือบตามองบิ๊กบอยลุกขึ้นนั่งได้แล้วกำลังสลัดศีรษะมึนงงจึงค่อยโล่งใจ สุดแสนสลัดตัวจนหลุดจากท่อนแขนชานนท์รับผ้าขนหนูมาจากเทียนหอมแล้วเหวี่ยงตัวลงไปยังข้างล่างยืนรอรับน้องสาวอุ้มลงมาต่อหน้าคนมากมาย มึงไอ้แสนไปบนเรือนกูจะชำระความมึง ใช้คำโบราณเป็นบ้าเลยพ่อครูจะเคี่ยนผมหรือไง กูไม่เคี่ยนมึงหรอกขึ้นบ้านไป สุดแสนเดินจูงมือเทียนหอมผ่านตัวพ่อครูสถิตคุณสังเกตว่าสายตาพ่อครูจับจ้องลงยังมือของคนทั้งคู่ฝ่ายหญิงทำท่ายึกยักคอยดึงออกแต่ฝ่ายชายจับแน่นผาลากกึ่งจูงไปทางเรือนใหญ่ ไอ้นนท์ ครับพ่อครู ชานนท์รีบแจ้นลงมาจากเวทีที่ตอนนี้พ่อครูเดินเข้าไปในโรงยิมแล้วจนชิดขอบเวที ทำไมมึงไม่ห้ามเพื่อนมึงฮะ มึง ดูนักมวยกูต้องขึ้นชกอีกไม่ถึง2 เดือนแล้วตอนรวมค่ายมันจะขึ้นต่อยกระชับมิตรได้ยังไง พ่อครูสถิตคุณร้ายยาวใส่ชานนท์ มึงโดนทำโทษตัดเงินเดือน3 เดือนแล้วพาบิ๊กบอยไปหาหมอให้เรียบร้อย ครับพ่อครูแล้วไอ้แสนกูจัดการเองไอ้ห่านี่นิสัยไม่เปลี่ยนนึกว่าไปเรียนห่างลูกส้มสักหน่อยจะค่อยยังชั่วนี่อะไรวะเหมือนจะร้ายกว่าเดิม ก็ไอ้แสนมันรักน้องส้ม เออกูรู้ใครๆก็รู้แต่มันทำตัวเหมือนหมาเกะกะร้ารานเขาไปทั่วจะจับแต่งตั้งแต่หลายปีก่อนก็ไม่ยอมทีนี้พอเขากำลังเติบโตได้ดีเสือกกลับมาแล้วลากให้เขาต่ำลงผู้หญิงที่ไหนจะยอมวะ ชานนท์ได้แต่ยืนนิ่งฟังพ่อครูบ่นปนถอนหายใจไม่กล้าเปล่งเสียงออกมาอีก เอาเถอะกูระบายกับมึงไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาไม่สู้จัดการมันทั้งคู่ ไม่สิ จัดการไอ้แสนก่อนเลยดีกว่าให้มันหลาบจำชานนท์ยังยืนนิ่งขึงแม้ว่าพ่อครูจะสะบัดตัวด้วยอารมณ์ที่ยังคุกรุ่นออกจากโรงยิมไป กระทั่งได้ยินเสียงบิ๊กบอยร้องขึ้นมา ยามเด็กในค่ายช่วยประคองจึงนึกขึ้นได้ ไม่รู้ว่าพ่อครูจะจัดการไอ้แสนยังไงให้มันหลาบจำ บวช เออ มึงได้ยินไม่ผิดไอ้แสน พ่อครูเน้นคำอีกครั้งเพ่งมองลูกชายตัวดีแล้วยกน้ำขึ้นดื่มแก้กระหายหลังจากที่บ่นพึมกับชานนท์ไปหลายประโยค ไม่มันพอสอไหนแล้วพ่อครูยังจะให้ลูกบวช พ่อครูสถิตคุณวางแก้วน้ำลงมองเด็กทั้งสองนั่งพับเพียบเรียบร้อยอย่างที่สอนมาตลอดด้านล่าง ส่วนตัวเองนั่งบนตั่งไม้มะค่าตัวใหญ่กับภรรยา พอสอนี้แหละถ้ามึงไม่บวชกูไม่ให้แต่งงาน สุดแสนโก่งคิ้วขึ้น ไม่เห็นต้องแต่งทำให้ท้องก็พอ อุ้ย ไม้เรียวยาวฟาดเข้ากลางกระหม่อมสุดแสน ดวงตาพ่อครูวาวแสงโกรธจัด ชี้หน้าลูกชายสุดที่รัก พูดด้วยเสียงสั่นเครือ กูรับลูกเขามาเลี้ยงดู หวังให้เขาได้เติบโต อย่างดี แต่มึง ไอ้แสน มึงเป็นลูกกู ลูกที่กูรัก ตามใจจนมึงเป็นแบบนี้ แล้วจะเลี้ยงดูลูกสาวคนได้ยังไงกัน ทำไมจะเลี้ยงไม่ได้ ผมทำงานแล้ว เงินเดือนเกือบ5 ล้าน ยังไม่พออีกหรอ กูไม่ได้หมายความถึงเงิน พ่อครูหงุดหงิด กระฟัดกระเฟียด จนตึงใจ ต้องจับแขนไว้เตือนสติ เงินทองกูมีมาก กูยกให้ลูกส้มสัก30 ล้าน ก็สบายไปตลอดชีวิตแล้ว ไม่ต้องแต่งงานก็ได้ สุดแสนสะอึกไป เอี้ยวหน้ามองเทียนหอม ที่ยังนั่งก้มหน้า แต่มึงจะแต่งกับเขา ก็เท่ากับลูกส้ม เป็นคนรับใช้ เป็นทาสมึง ต้องตามใจมึงทุกอย่าง มึงไม่สำนึกบ้างหรือไง ว่าเขาก็มีหัวใจ ผมให้หอมเป็นคนรับใช้ยังไง ผมจะเลี้ยงดูอย่างดี เฮ้อ พูดไปมึงก็ไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าคำขาดกู ถ้ามึงไม่บวช มึงไม่มีสิทธิ์เบียด คิ้วเข้มบนหน้าคมสัน กระตุกที พ่อครูคะ เสียงหวานของเทียนหอม แทรกขึ้น ไม่ถามหนูสักคำหรือคะ ว่าจะแต่งหรือเปล่า สุดแสนหันกว้าไปทางน้องสาว พูดแบบนี้หมายความว่าอะไร เทียนหอมหลบตา โดยการเพ่งมองไปทางพ่อครูและแม่ตรึงใจ หนูยังไม่พร้อมแต่งค่ะ หอม เขาจับต้นแขนเธอบีบแน่น ให้หันมา หอมก็รู้ว่าพี่ไม่เคยคิดกับหอมแบบน้องสาว และหอมเองก็เช่นกัน ทุกคนในค่ายรับรู้ หอมแค่ไม่พร้อม เธอพยายามแกะมือสุดแสนออก หอมต้องการเวลา 5 ปีที่พี่ไปเรียนต่อยังไม่พออีกหรือ ต้องให้นานขนาดไหน พี่ถอยออกห่างถึง5 ปี ยังจะให้พี่รอไปอีกเมื่อไหร่ หอมยังติดสัญญาเดินแบบอีก2 ปี 2 ปี พ่อครูคะ บุญคุณของพ่อครูกับแม่มากจนล้น จนหนูคิดว่าชาตินี้หนูคงทดแทนไม่หมด แต่หนูขอเวลาอีก2 ปี แล้วจะกลับมาทดแทนค่ะ หมายความว่าอะไร หอมยอมแต่งกับพี่ เพราะแค่ทดแทนบุญคุณอย่างนั้นเหรอ หอม อารมณ์สุดแสนพุ่งขึ้น เขาบีบต้นแขน กระชากจนเทียนหอม ต้องหันมามอง พูดสิ พูดออกมา นะ หนู เทียนหอมพูดไม่ออก สุดแสนอยู่ในทุกช่วงเวลาของเธอ นับตั้งแต่เธอเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ เธอทำทุกสิ่งที่เขาต้องการมาตลอด แต่เขาไม่เคยทำในสิ่งที่เธอต้องการเลย เขารู้ว่าเธอต้องการเป็นนางแบบ ต้องการเก็บเงิน แต่ยังบังคับให้เธอกลับมาเพื่อกักขังเธอในรูปแบบใหม่ การแต่งงาน พี่ไม่สน ถ้าหอมไม่รักพี่ พี่ก็จะแต่ง พ่อครู เขาปล่อยมือเทียนหอมทันที แล้วหันไปก้มลงกราบที่เท้าพ่อครู เราสองคนมีอะไรกันแล้ว ตั้งแต่5 ปีก่อน หลายครั้ง เทียนหอมผงะออก ตกใจ แล้วเหลือบสายตามองพ่อกับแม่ ที่เหมือนตกใจเช่นกัน แต่ยังพอรับมือได้ มองเธอด้วยสายตาเห็นใจ เธอไม่ต้องการสิ่งนี้ พี่แสน พี่รู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมา รู้ พี่รู้ตัว พี่ไม่สนวิธีการ ขอเพียงหอมต้องแต่งกับพี่ พี่ไม่ฟังหอมเลย พี่ไม่เข้าใจหอมหรอ เธอเริ่มเสียงสั่น พี่เข้าใจ พี่รู้ว่าหอมต้องการอะไร ทั้งชีวิตพี่ พี่ทำให้หอมได้ทุกอย่าง หอมไม่ต้องไขว่คว้าหาอะไรอีกแล้ว พี่จะเอามากองแทบเท้าให้ ทุกอย่าง สุดแสนเน้นเสียง นั่นไง พี่ไม่ได้ฟังหอมเลย เทียนหอมผุนผันลุกขึ้น มือปาดน้ำตา วิ่งกลับไปยังห้องนอนเก่าของตัวเอง พ่อครู สุดแสนหันไปหาพ่อกับแม่ ก้มกราบอีกครั้ง น้ำเสียงร้อนรน ผมขอโทษที่ล่วงเกินน้อง เอาเป็นว่าหาฤกษ์เลย บวชก่อน จะบวชจะให้ทำหาเหวอะไรก็ได้ ทำเลย เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ว่าแต่ให้บวชกี่วัน กี่วัน อย่างมึงต้องบวช3 เดือน พระธรรมมันถึงจะซึมเข้าไปถึงกระดูก3 เดือน เออ พ่อครูกระแทกเสียงใส่ แต่ตอนนี้มึงรีบไปดูเจ้าส้มดีกว่า ค่อยๆพูดกันนะเว้ย พ่อครูสถิตคุณถึงกับต้องคว้ามือแม่ตรึงใจ ที่นั่งเงียบมาตลอดไว้ คุมอาการตื่นเต้นของตัวเอง พอสุดแสนลับสายตา จึงค่อยหันไปหาภรรยา มันหุงข้าวไปแล้ว แม่ได้ยินแล้ว เอาเป็นว่าที่เราสงสัยกันมานานก็เรื่องจริง พี่ไปหาท่านเจ้าอาวาสดูฤกษ์นัดเลย ไม่ต้องมีพิธีอะไรให้มาก เดี๋ยวเจ้าแสนจะหนีเสียก่อน เอาวัดป่านะ พี่อยากให้มันเข็ด วัดหลวงก็พอแล้วพี่ แม่จะได้ตักบาตรให้พระได้ถนัดสักหน่อย ก็ได้ตามใจแม่ เสียงทุบประตูดังก้องมายังอีกฟากของเรือนไทยทำเอาพ่อครูสถิตคุณและตรึงใจตกใจลุกพรวดขึ้นยืนหน้าเสีย จากนั้นตามด้วยเสียงปิดประตูเสียงดังจึงได้แต่มองหน้ากันทอดถอนใจ เรื่องสุดแสนร้าย ตอนที่32หนูให้สัญญา18 บวก สุดแสนย่ำเท้าเข้าไปในห้องนอนของเทียนหอมทันทีเมื่อเธอเปิดประตูให้หลังจากที่เขาลงฝ่ามือบนแผ่นไม้เสียงดังก้อง พี่แสนควรทำตัวมีมารยาทบ้าง มารยาท พ่อครูกับแม่อยู่บนบ้าน แล้วไง พี่บอกไปแล้วว่าเราเป็นอะไรกันพี่ไม่จำเป็นต้องรักษามารยาทถ้าจะเข้าห้องเมีย และเมียดันลงกรอนประตู พี่แสนเราไม่ได้เป็นอะไรกัน สุดแสนกระชากข้อมือเธอให้หันหน้ากลับมา กลืนลงคอจนหมดอร็ดอร่อยเลียริมฝีปากแต่กลับบอกไม่ได้เป็นอะไรกัน เทียนหอมเม้มปากสะบัดหน้าหนี พี่บังคับหนู แน่ใจหรือว่าบังคับไม่เสร็จหรอร้องดังขนาดนั้น พี่แสน เสียงหวานตวัดสูงขึ้นแล้วบิดข้อมือออก หนูว่าพี่ไปอาบน้ำดีกว่าจะได้เย็นใจแล้วเราค่อยคุยกัน รังเกียจหรือไง พี่นี่เหมือนหมาบ้าพูดไม่รู้เรื่อง สุดแสนหรี่ตาลงขยับตัวไปยืนด้านหน้าเทียนหอมเบือนหน้าไปอีกทางเขาขยับต่อไปยืนด้านหน้าอีกครั้งเธอหนีหน้าเบือนไปตรงข้ามสุดแสนจึงคว้าปลายคางบีบไว้ให้หันมา ไม่เจอกัน5 ปีปากกล้าขึ้นเยอะ ปล่อยหนูเจ็บ เทียนหอมสะบัดหน้าออกแล้วเดินหนี พี่เข้าไปอาบน้ำก่อนแล้วกันเดี๋ยวหนูไปขัดขี้ไคลให้ เอาใจแบบนี้มีแผนอีกแล้วใช่ไหม เธอเดินไปเปิดประตูห้องน้ำอ้าออกแล้วยืนรอสบตาเขาด้วยดวงตาที่ยังวาวแสง พี่เลือกเอา เมื่อเทียนหอมพูดแบบนี้จะให้สุดแสนทำอย่างไรได้ในเมื่อตัวเขายอมน้องสาวคนนี้มาตลอดจึงทำท่ากระฟัดกระเฟียดเล็กน้อยพองามแล้วยินยอมเดินเข้าห้องน้ำไปก่อนแต่โดยดี สุดแสนเอี้ยวหน้าไปมองเมื่อได้ยินเสียงประตูปิดลงน้ำหนักแผ่วเบา ทอดถอนใจ ถอดเสื้อกล้ามโยนใส่ตะกร้าผ้าแล้วเดินมายังอ่างล้างมือมองกระจกสำรวจรอยช้ำจากฝีมือหมัดค่อนข้างหนักของบิ๊กบอย เขาผ่อนลมหายใจยาวอย่างคนปรงไม่ตก บวช คำนี้ทำเขาสยดสยองน่าดูอย่าว่าแต่เข้าวัดเลยแค่ไหว้พระเขายังแทบไม่ทำเรียกได้ว่าเห็นผ้าเหลืองมีแต่หลีกหนีไม่ยอมเข้าใกล้ สุดแสนลงมือถอดกางเกงมวยโยนใส่ตะกร้าเหลือเพียงร่างเปลือยแล้วเอี้ยวตัวมองด้านซ้ายสีข้างที่โดนหมัดบิ๊กบอยเต็มๆถึงสองหมัดขึ้นเขียวจนเจ็บ น่าจะต้องประคบเย็น เขาพาร่างสูงใหญ่เขาไปยืนในอ่างแล้วเปิดฝักบัวมือเท้าผนังห้องน้ำครุ่นคิดเหตุการณ์เมื่อครู่ เสียงเปิดปิดประตูเบามือทำเขาหันไปมองก่อนจะหน้าแดงซ่านทั่วใบหน้าและเขาคาดว่าคงแดงถึงหน้าอก หอม น้ำเสียงคล้ายคนเหม่อลอยอย่ามองร่างระหงขาวผ่องในชุดครอสเพย์แม่บ้านสาวในการ์ตูนญี่ปุ่นเพียงแค่ว่าชุดนี้คงหลายปีมากแล้วสังเกตว่ากระโปรงสั้นและตัวเสื้อรัดคับติ้ว พี่ไม่ต้องหันเจ้านั่นมานะ ยืนเอามือเท้าผนังไว้ดีแล้ว สุดแสนยืนนิ่งขึงมือเท้าผนังทั้งสองข้างปล่อยให้สายน้ำรดราดลำตัวเอียงศีรษะไปทางเทียนหอมลอบมองอย่างใจระทึกระคนคาดหวัง เทียนหอมสูดลมหายใจปลุกความกล้าชุดคอสเพย์แม่บ้านโลลิต้าสีดำคับแน่นเก่าเก็บจนรอยแยกสาบเสื้อกระดุมด้านหน้าอกเกือบปริออกเธอจงใจไม่สวมชุดชั้นในเพื่อให้เขาได้เห็นยอดฐานผลตอบรับออกมาดีเกินคาดสายตาเขาหลุบมองต่ำจ้องเพียงตุ่มเล็กน่ารัก ให้พี่ยืนแบบนี้จะขัดขี้ใครยังไง เธอก้าวเข้าไปในอ่างอาบน้ำยืนซ้อนหลังนั่งคุกเข่าใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กในมือถูข้อเท้าสายน้ำฝักบัวสาดบนศีรษะจนเธอเปียกปอน กว่าจะถูกขึ้นมาถึงข้างบนมีหวังพี่จะกระอักเลือดตายก่อน ก็ดี สุดแสนเอี้ยวมองต่ำมือเล็กอ้อมมาด้านหน้าตรงหน้าแข้งแล้วจงใจแนบอกอวบบนท่อนขาถูขึ้น ตกลงแล้วพี่แสนจะบวชใช่ไหม เข้าเรื่องสักที เขาส่งเสียงประชด ผิดไปจากแรงเต้นชีพจร ชุดคอสเพลย์โลลิต้า ฉ่ำด้วยน้ำ ลู่ติดผิวหนัง แม้ว่าไม่เห็นรอยสีหัวนม แต่ตุ่มไตแข็งชัน เนื่องจากน้ำเย็นจัด บวชให้พ่อครูสัก3 เดือน แล้วจะเบียดเลย หนูยังไม่แต่ง รออะไรอีก หรือจะเอากันจนท้องก่อนดี ไม่ท้องหรอก ฝังยาคุมแล้ว สุดแสนเงียบงัน อึ้งจนจุก พูดไม่ออก เขาเบือนหน้ากลับมาจากร่างงดงามด้านล่าง มองผนังห้องน้ำสีขาวนวลตา พี่จำได้ไหม ว่าหนูเคยขออะไร เทียนหอม ขัดผ้าขนหนูขึ้นมาถึงต้นขา หนูอยากเป็นนางแบบ หนูต้องการเก็บเงิน ที่หนูขอไว้ยังไม่พออีกหรอ หอมได้เรียนอย่างที่ตั้งใจ ได้เป็นนางแบบแล้ว แต่หนูยังมีเงินไม่มากพอ แล้วต้องเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะมากพอสำหรับหอม 10 ล้าน 20 ล้าน 100 ล้าน มือเล็กชะงักหยุด ร่างระหง ยังคุกเข่าด้านหลัง โอบลำแขนมาด้านหน้า กอดเขาไว้ ซุกหน้าลงสะโพกสอบด้านข้าง แล้วเงยหน้าขึ้น หนูติดสัญญา2 ปี ถึงไม่มีสัญญา หอมก็คงยังไม่แต่ง หรืออาจไม่แต่งเลย พี่รู้จักหอมดี เขาเอ่ยราบเรียบ แฝงความน้อยใจ จนเทียนหอมสัมผัสได้ชัดเจน หนูขออีก2 ปี พี่แสน ให้หนูได้ไหม นะคะ พี่ให้เวลาหอมถึง5 ปี พี่เคยพูดแล้วว่า พี่จะกลับมา แล้วจัดการเรื่องระหว่างเรา พี่จะได้อะไรตอบแทนในการขอครั้งนี้ 2 ปี ไม่นานเลย ถ้าเทียบกับตลอดชีวิต พี่จะได้หนู ตัวหนู เรือนร่าง ทุกสิ่งอย่างที่เป็นหนูไปตลอดชีวิต หนูให้สัญญา เขาจดหน้าผากลงผนังห้องน้ำ ถอนหายใจ เทียนหอมกำลังบงการเขาอีกครั้ง คล้ายกับเมื่อ5 ปีก่อน เธอใช้อาวุธที่ตนเองมี อำนาจทางสตรีเพศ อำนาจทางกาย ชักนำไปอย่างทิศทางที่ตัวเธอต้องการ อย่างที่เขาไม่อาจต้านทานได้
ต้องการซื้อดีโบหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมาน พริมรินอ่านให้ฟัง